สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ต้นชุมแสง เรียกว่าต้องพญาชุมแสงเลยก็ว่าได้นะครับเนาะต้นนี้ ต้นใหญ่ โบราณคักครับต้นนี้ เบิ่งเนี้ยมีตุ่ม ตุ่มเงินตุ่มทองพร้อมพี่น้อง โอ้หน้าตัดต้นใหญ่ หน้าตัดใหญ่คักเด้อครับเด้อ หน้าตัดลำต้นเพิ่นนี่ หน้าตัดใหญ่คัก ยี่สิบห้านิ้วพี่น้อง ยี่สิบห้านิ้วหน้าตัดลำต้นเพิ่น ใหญ่ครับ เอามาเบิ่ง มันรอบๆครับ รอบๆต้นเบิ่งผิวเพิ่น เบิ่งผิวเพิ่นพี่น้อง โอ้ ฝนปอกแปกปอกแปกเนาะพายุมาเนาะพี่น้อง เบิ่ง ฟอร์มเพิ่นพี่น้องขึ้นไป อู้อลังการครับพี่น้องเลยอลังการครับ ไปปลูกในปั๊มน้ำมันน้ำ ร้านอาหารร้านกาแฟเนี่ยเนาะโอ้คักพี่น้องคัก ผู้ใดได้ไปต้นนี้ แต่มันคักซะ เบิ่งงาเพิ่นพี่น้อง ตุ่มเงินตุ่มทองเพิ่น เบิ่งงาเพิ่นแตกออกเพิ่น แตกออกผู้ทาง เป็นลมเงาได้ดีมากเลยพี่น้องเลย แตกออก ผู้ด้านว่ามันไปรดงาเพิ่น แตกออกผู้งา ปลูกอยู่ในปั๊ม หน้าร้านกาแฟอย่างพวกนี้ แขน แขนทิ้งซ่าก็ได้พี่น้อง หาเพิ่นแตกออกไป เออให้สายยาเพิ่นรด สายยาชุมแสงรดต้นใหญ่ปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพุ่น ไม้มงคลเนาะครับเนาะเป็นสิริมงคล แต่ซื้อเพิ่นก็เป็นสิริมงคลแล้ว เบิ่งผิวเพิ่นติพี่น้อง ผิวเพิ่นโบราณโบราณ ต้นใหญ่เพิ่นก็สิมีอายุหลายแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อายุเพิ่นก็สิหลายปีแล้ว ต้นนี้ ถ้าแม่นล้อมไป ตามร้านตามหยังห้วย เพิ่นก็สิขายแพงอยู่แหละพี่น้องนี่ อืมต้นนี้ผมว่ามีต้องมีละบ่ต่ำกว่า หลักเจ็ดแปดหมื่นล่ะพี่น้องต้นนี้ เขาเจ้าขายกันเนาะ ต้องมีอยู่พุ่นละเจ็ดแปดหมื่น อืม นี่แหละครับ ถ้าพี่น้องอยากได้นี่บอกผมครับ ทักหาผม ในเพจเลย สวนชุมแสงครับ ผมล้อมให้ขุดให้ครับ ค่าขนส่งพี่น้อง จ่ายเองเนาะครับเนาะ หรือจะให้ผมคิดไปบวกเพิ่มก็ได้คือกัน แต่ว่าผมล้อมให้ ส่งให้ถึงที่ ปลูกให้ก็ได้ครับ ปลูกให้คันพี่น้องเสียไปแก่เราไปปลูกเอง เตรียมพื้นที่เตรียมหยังเราปลูกเองก็ได้ครับผมขนเองก็ได้ ต้นนี้ค่าต้นไม้ค่าล้อมเนี่ย คิดกันบ่แพงครับ คิดกันแบบถึกๆเอาแบบ ขายได้กันไปโลดนี่ เอาอยู่ที่สองหมื่นห้าพี่น้องต้นนี้ เอากันบ่แพง ค่าแห้งค่าต้นไม้ กันว่าแพงกับต่อรองกันได้ ทักมาโลดหาผมในเพจ สวน ชุมแสง คุยกันได้เว้ากันได้ เอาให้ซื้อได้เอาให้ขายได้พุ่นละคุยกันไปโลดเนาะ นี่อยู่ใกล้ๆกันกับอีกต้นหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะออก ลีลา เอ็นครับผมเป็นทรงเอ็นเนาะครับเนาะต้นนี้ ต้นนี้หน้าตัดก็สิอยู่ประมาณสัก เดี๋ยวผมวัดให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกัน อ่าหน้าตัดอยู่ที่ อ่าสิบสองนิ้วพี่น้องสิบสองนิ้วต้นนี้ อยู่ใกล้ๆกันนี่ ต้นชุมแสงไม้มงคล ยอดใบอ่อนเพิ่นกินได้พี่น้องกินกับน้ำพริก แกงใส่ไข่มดแดงก็ได้ เป็นคล้ายๆกับผักหวานละ อันท่านทางฝั่งซ้ายเขาเจ้าสิเอิ้นผักหวานป่าพี่น้องฝั่งซ้าย ฝั่งเฮาก็เอิ้นต้นแสงหรือต้นชุมแสง เฮาก็สิเอิ้นกันอยู่ประมาณนี้เนาะ ครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็อย่าลืมครับ ทักหาผมได้เลย สวน ชุมแสง ผมจัดให้ครับ ล้อมและส่งให้ ส่งให้ถึงที่เลยก็ได้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ